สวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสู้คู่สู้คนพี่น้องเจ้าขามื้อนี้พัชชามาเฮ็ดเผาะเด้อจ้าตอนนี้อยู่โคกอยู่ดงเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันสิเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องจ้าบุญฮอดยอดเจี๊ยบเห็นเห็ดเผาะแล้วเด้อนี่ดอกเห็ดเผาะพี่น้องขวัดจนว่าเมื่อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋าพัชชาขวัดให้เบิ่งนี่นี่ดอกเห็ดเผาะมันเป็นดอกแนวนี้พี่น้องเอ้ยได้กินหมายซาในบ้านในเมืองพุ่นนะคุลูคิรี่นะนี่นี่ดอกเห็ดเผาะนี่ นี่นี่ นี่ดอกเห็ดเผาะพี่น้องจ๋าโอ้ยมัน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 ปู่เอ้ยปู่เอ้ยขออยู่ขอกินน้ำแน่นี่เคลียร์เบิ่งก่อนพี่น้องเคลียร์เบิ่งก่อนดอกน้อยๆก็เอาคะแนนมันมีนี่นี่พี่น้องจ้าโอ้ยหาว่าสั่นบัดเขามาจนได้ซาได้ลือบ่เจ้าของมาแล้วว่าบ่มีบ่พอดอกน้อยดอกใหญ่ก็เอาบ่ได้ปะไว้ให้คนทางหลังเด้อจ้าเกินว่ามันหายากหาซาอืมเคลียร์หามึงพี่น้องมันสิเบิดเท่านี้บ่ให้น้อยๆมันก็เอาอืมเคลียร์หาก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดพ่อหมู่ใหญ่ๆสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องพัชชาพ่ออีกแล้วจ้าเห็ดเผาะแล้วมันกองอ้อย่อ
เอาอย่างละสองตัวจ้ะแม่
นี่พี่น้อง ดอกมักใหญ่
จ้าสำนี้ละจ้ะ
ดอกมักใหญ่พี่น้องจ้าเห็ดเผาะปล่อยแล้วบุญฮอดยอดเจียวดอกกระเจียวกระทั่งคืนเขี่ยมันก่อนเทกอยู่ใส่บัดนี้เห็นสองดอกเท่านั้นหวะโอ้ยกูซ่าเอากล้องมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งบัดเห็นสองดอกเท่านั้นบัดเขามาหาเลยได้ซ่าได้ลือเออพัชชานะคุกเข่าคารวะแล้วพี่น้องจ๋าหาก่อนหาก่อนพี่น้องพ่อหลายๆที่ให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าเมื่อยพี่น้องเมื่อยหลายมือดำก็ลือยกขึ้นมาเมื่อยพี่น้องโอ้ยเมื่อยแหงพากันนั่งซ้อมเมื่อยอยู่ตอนนี้ฮะคนหาก็หลายเนาะคนหาหลายแล้วก็บ่มีพี่น้องพัชชาวาชิไทยพี่น้องได้เบิ่งผัดมันมองละดอกสองดอกนะไปขวัดตามห้อยเก้าเขาขวัดนะก็เลยบ่ได้ถ่ายนำแน่นะพี่น้องจ้าเนาะรถมาแล้วพี่น้องสิมีคนมาเก็บอีกแล้วนี่นี่กะว่านั่งซ้อมเมื่อจักหน่อยก็สิไปเก็บอีกจักเที่ยงกันแล้วก็สิเมื่อพี่น้องจ้าอืมเดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงานพัชชาก่อนพี่น้องนี่เด็กของพัชชานี่พี่น้องจ้าของพัชชาอันนี้ของหมู่พัชชาพี่น้องจ้าพอได้แกงน้อยพี่น้องบ่ได้ลาหลวงบ่ได้หลายดอกพอจะได้แกงน้อยเมื่อยแห้งสิเป็นสิตายมันแดดพี่น้องจ๋าคันมันบ่แดดมันกะไข่อยู่มาเพ่ได้หลายบ่มาเบิ่งเนาะปุ่นห้องแล้วเจอไผ่ก็ห้องเบิดพี่น้องจ๋าจักฮู้จักบ่ฮู้จักห้องถามเขาเจ้าบ่ได้หลายบ่โอ้ย ได้พออ้อนี่แหละ เขาพากันได้คนละโลสองโลเจ้าของแล้วว่า ถูจนว่า มือเปื้อนมือเมือกเบิดผุนมือมือพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวบอกหลายคนน่ะอัน
เขาบ่ได้จักอัน
ไม่ใช่อัน
ขึ้นไปเทิงเว้ย
นี่โคกนี่ลายอยู่
พวกแม่ค่ะแม่นซุมเจ้ามาเมื่อหนาเก็บหันอยู่ลุม
อยู่นี่คำบอกค้านเขี้ยกับพอมีได้เก็บอยู่ มันน่ะมือเขี้ยมีแต่ห้อยเขาเขี้ย
อะไรก็ห้องหมดเลย
สิไดเอามาเบิ่งเนาะ
ว่าได้ เลย
Can you show me
เมื่อวานนี้พอประตูนี่เอาอยู่นี่มีแต่ไข่ใหญ่
บอกทีนี้ยายนั่นกาวอยู่นี่ได้เป็นโลเพิ่นเมื่อกี้นี่
เอาซุมยายนะเขาก็ได้เป็นโลอยู่นี่
คนละเป็นโลเป็นโลโอ้ เขามือเมื่อกี้นี่
มีแต่ไข่ใหญ่
ก็เลยว่ากำลังมาว่าสิเข้าไปเบิ่งนี่แหละฮะเศร้าเมื่อยซะก่อน
อีคำนาพาขึ้นไปเทิงไปเอาพุ่นไป
อย่าหาเรื่อง
อันยายนี่ก็เขี้ยว
มันพาอยู่แล้วลงมาจากข้างบน
ยายนี่ก็เขี้ยวอยากไปเทิงนี่ไปไปเทิงไปเทิงไปเบิ่งเทิง
ไม่ใช่อย่างนี้จะให้จะได้บอกหลายพันนี่ให้บอกไง ไม่แต่รุ่นนี้แหละเงี้ยก็นี้เงี้ยก็นี้
บ่
บ่อันเทิงอันอันนั้นมันมีบุงอยู่ทางนั้นเทิงวัดนั่นบุง
อืม
เออคนเคยเห็นเขาเคยไปเขาเคยได้เด้มึงแก
เออ
บ่มีไฟบ่ใหม่
บ่ บ่
บุงที่เราเก็บปีพูดหลายปีแล้วได้ที่มากับตู้บนน่ะ
อืมนี่เด้
อ่ะเมื่อวานคือว่าเจ้าได้หลายแท้ยาย
โอ้
เทิงวัดลงไปแล้วมันมีบุงอะนะ
แม่นบ่
เออบุงอันหินนะ
บุงมีโขดหินเอียงอะนะมันออก
เราได้หลายบ่เมื่อวานนี่
มันเคยได้อะไรแบบนี้แก
บ่ โอ้ยเมื่อกี้นี่เขาไปสี่ห้าคนได้คนละโลสองโลนะ
ไปเบิ่งดูป่ะ
ไปค่อยเศร้าเมื่ออยู่ข้างก็มาจากม่องนั้นนะม่องนั้นนะมีอยู่เคลียร์ตามที่เก่า
เอามาเอามาตามมันน่ะ
มาจากข้างนาหั่นน่ะฝั่งตรง
โอ้
มัน
ข้ามหั่นน่ะ
เดี๋ยวจะไปยุ่งไว้ไปหันละ
เบิดแล้วล่ะ
เออ เขาก็ไปเอาอยู่หั่นแหละแต่ยายนั้นเราว่าเรามาเอาอยู่นี่ก่อนเราอ่ะ
เมื่อวานนี้เขาไปแป๊บนึงเนาะยังได้เนาะ
ฝั่งนั้นบ่ได้หลายบ่
หลายเติบอยู่
เออพ่อแก่งบ่
เดี๋ยวซื้ออุตส่าห์ไปซื้อขาดมาอย่างเดียว
ค่อยจะเจ็บมือนะค่อยเอาบ่วงพี่น้องผู้ข้าเอาบ่วงขูดเอาแล้วเจ็บมือ
นี่ไปซื้อมาสามสิบเอ็ดบาทนะ
เออ คักนะเนาะยาย
สามสิบเอ็ดบาทยังวะ
แต่ว่าจังซี่น่ะปาดเห็ดเผาะเบิด
ว่าน่ะไปซื้ออยู่หันน่ะ
เออ
อิหยังก็ อันอยู่หันน่ะเที่ยงเหลืองหันน่ะที่มีควัน
อันนั้นน่ะเคี่ยวไปตามโพนตามอย่างก็พอได้อยู่ หาเมื่อยแม่ทั้งดอกน้อยๆเท่านี้เลยนี่ เท่านี้ให้มันนั่นนี่นะ
เฮ้อ เขาเอาแนวกันหันอีก
ดอก ดอกน้อย
พี่น้องผู้ข้าสิไปหาเบิ่งอีกก่อนเด้อจักหน่อยพี่น้องจ๋า
ยายปั้นกินเบิดแล้วก็แล้ว
ไม่ได้จักดอกสิ
<laughs> ไปรอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนเที่ยงกับสิพากันเต้าเมื่อพี่น้องเมื่อยแห้งละ เฮ้ยพี่น้องเจ้าค่ะตอนนี้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเมื่อยม้อยหลายพี่น้องจ๋าเฮ็ดเพาะก็ได้ซ้ำนั้นแหละพี่น้องไปหาเพิ่มก็ได้เพิ่มอยู่สามสี่ดอก อืม เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมภาษาสิเก่งเฮ็ดเพาะกินซะก่อนพี่น้องเมื่อยแห้งหลายตอนนี้ก็เที่ยงแล้วจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า